NIA เผยผลสำเร็จงาน Startup Innovation Thailand Expo 2023 ภายใต้แนวคิด Innovation Partnership Together We Go ร่วมสร้างหุ้นส่วนนวัตกรรม เพื่อนำไทยสู่ชาตินวัตกรรม ที่จัดเมื่อวันที่ 22-24 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยตลอด 3 วันของการจัดงาน มีผู้เข้าชมงานกว่า 15,000 คน และมีการเข้าชมออนไลน์ผ่านเว็บไซต์มากกว่า 170,000 คน รวมทั้งมีสถิติการรับชมผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของ NIA และ Startup Thailand มากถึง 3.9 ล้านคน
การจัดงาน Startup and Innovation Thailand Expo หรืองาน SITE ประจำปี 2023 นะครับก็ผ่านไปแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในการที่ ต้องบอกว่าเป็นการ reunion ในการ ดึงภาพของการทำธุรกิจด้านเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมในประเทศไทย แล้วก็ประเทศเครือข่ายนะครับกว่า 15 ประเทศมานำเสนอแล้วก็แสดงศักยภาพในการทำธุรกิจด้านนวัตกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอัปเดต การพัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรม แล้วก็สตาร์ทอัพในหลาย ๆ ประเทศนะครับในช่วงหลังโควิดเนี่ยเราก็ใช้ธีมว่าการทำความร่วมมือไปด้วยกันนะครับกับภาครัฐและเอกชน เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยไฮไลท์ก็คือว่าเป็นการนำเสนอศักยภาพในการทำนวัตกรรม แล้วก็ส่งเสริมนวัตกรรมโดยภาคหน่วยงานราชการนะครับ ก็มีหน่วยงานราชการกว่า 20 หน่วยงานนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีโครงสร้างในการทำนวัตกรรมเพื่อสนับสนุน การให้บริการสาธารณะกับประชาชนนะครับ ก็ได้มีโอกาสมานำเสนอให้กับไม่ว่าจะเป็น audience หรือว่าน้องๆนิสิตนักศึกษาหรือนักธุรกิจ พวกสตาร์ทอัพทั้งหลายได้เห็นโอกาสในการทำงานร่วมมือกับทางภาคหน่วยงานราชการในอนาคตด้วยครับ เราแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ปกติก็จะมีคนเข้างานนะครับ คนเข้างานเมื่อก่อนก็อาจจะเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าเราเริ่มปรับตัว target group เป็นกลุ่มที่มีความสนใจในการอยากจะเป็นผู้ประกอบการ โดยเฉพาะก็มีคน register ในระบบดิจิทัลมา เข้างานเนี่ยแบบ walk in เข้ามาประมาณ 15,000 คนนะครับ แล้วก็ มียอดวิวในส่วนของดิจิทัลซึ่งเดี๋ยวนี้มันต้องทำเป็นปกติแล้วก็ประมาณ 3.5 ล้านวิว ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจในงาน ที่เกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพและนวัตกรรมผ่านงาน SITE ครับ แผนงานต่อไปนะครับ งาน SITE ก็คงต้องทำให้เป็นงานในระดับภูมิภาคที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าในประเทศแถบ Southeast Asia นี้ก็น่าจะมีแค่ไทยกับสิงคโปร์เท่านั้นนะครับที่พยายามจะทำให้เกิดงานไมซ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัว Tech แล้วก็สตาร์ทอัพในส่วนของภาครัฐ เพราะว่าภาครัฐจริงๆมีแค่ 2 รัฐบาลนะครับที่ทำงานนี้เป็นหลักก็อย่างที่เห็นนะครับเราก็หวังว่าจะให้งาน SITE เป็นงานที่เป็นตัวแทนการร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนที่เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคในอนาคตครับครับปีหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะประกาศตัวธีมต่อไปนะครับพร้อมกับผู้บริหารชุดใหม่นะครับก็หวังว่าธีมก็จะเกี่ยวข้องกับการเติบโตทางด้านนวัตกรรม แล้วก็ทางด้าน Deep Technology ในส่วนที่เราทำกับผู้ประกอบการทั้ง Corporate ทั้งตัว SME รวมทั้ง Startup นะครับปีหน้าน่าจะมีการนำเสนอที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นระบบมากขึ้นครับ